ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางดาร์กใหม่ล่าสุด หมวกไล่กาไทเทสาบ ซึ่งฉันบอกเลยนะหมวกเนี้ยมันเป็นหมวกที่ค่อนข้างดีเลย พอมาเป็นเวอร์ชั่น dark ปุ๊บ เปอร์เซ็นต์การสาบเริ่มต้นมันสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และที่สำคัญการป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเวอร์ชั่นปกติเนี่ยการป้องกันการโจมตีการดักจับมันจะอยู่ที่ แปดสิบ ส่วนการสาบเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ไม่แสดงผลเติบโตทีละ สิบห้า ซึ่งถามว่าเวอร์ชั่นธรรมดาเนี่ยมันแย่ไหม มันก็ไม่ได้แย่เธอ แต่พอมาเป็นเวอร์ชั่น dark ปุ๊บ เฮ้ย มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งอีเวนต์เนี้ย หมวกนี้ฉันแนะนำให้ทำนะ ถ้ามีเพชรเพราะว่ามันสามารถที่จะเอาไปเล่นได้กับหลายตัวเลย อย่างเช่นเดทตอนเนี้ยที่เป็นตัวฮอตฮิต หมวกนี้ก็ถือว่าเหมาะ และฉันน่ะ พยายามตามหาให้ ไอ ดี หลัก ฉันอยากจะเอาไปเล่นกับผีเสื้อสมุทร เอาไปใช้จังหวะเจอกันวิก แต่เธอรู้ไหม ฉันเจอเลดล็อก พูดเลย สุ่มไปเกือบ เจ็ดพัน ได้ A บวกสามอันแล้ว ไอ ดี นี้นะ หมดไปประมาณหมื่นนิดๆ หมื่นกว่าๆ ปิดสองจี้ เธอดูความยุติธรรม ไม่ยุติธรรมเลย แต่นั่นแหละ วันนี้ฉันจะรีวิวแบบสายวิกกับสายล้มนะ ซึ่งสายวิกฉันจะเอามาเล่นกับพี่แจวอน ส่วนสายล้มฉันจะเอาไปเล่นกับเกตา ทีนี้แหละมาดูจี้เครื่องรางกันนะจี้เครื่องรางที่ฉันจะใช้ก็จะมีปืนหมัด power เหมียว แพ็คโล่ดับเบิลวิง ค้อนเนรเทศ หมวกไล่กาไทเทเวอร์ชั่น dark เดี๋ยวก็จะมีคนถามเอ้าพี่แจวอนไม่กลัวกันวิกไม่ใช่หรอ แล้วทำไมต้องสาบ ถ้าใครเป็นเมนพี่แจวอนจะรู้ดีว่า อันนั้นน่ะเอาไว้ใช้ในจังหวะที่เรามีดวง เรามีแต้มบุญ พี่แจวอนไม่แกงมาเถอะถ้าจังหวะนั้นน่ะ ตัวไหนก็มาเถอะ แต่เธอรู้ไหม จังหวะแบบนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้น หมวกไล่กาไทเท มันถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมพี่แจวอนได้ เกมนี้ก็มาเจอกับน้องพุดดิ้ง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
น้องพุดดิ้งมีกันวิก ที่สำคัญมีเหมือนกันนะ และเขามี
ที่สอง
จะสาบก็ยากอีกนะเขามีปืนหมัดเพชร
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
ได้เล่นคนที่สอง ต้องสาบให้ได้เธอ
สอง
ถ้าสาบไม่ได้ก็ต้องคำนวณพื้นที่ดีๆ จังหวะสำหรับพี่แจวอนคือสิ่งสำคัญ แต่นอกจากจังหวะแล้วนะ การชาร์จพื้นที่ นี่แหละเธอ ตรงนี้เลยวัดดวงวัดใจ ทอย ขอทอยสี่ก่อนละกัน คือเราไม่เอ้า ก็โอเค ไม่เป็นไรเธอ จังหวะเนี้ยเธอเห็นไหม ไม่ชาร์จ ไม่ชาร์จไม่พอ พื้นที่ไม่สร้าง เป็นไง นี่คือเหตุผลที่พี่แจวอนต้องมีเธอหมวกไล่กาไทเท ต้องเหนื่อยอีก พี่แจวอน พี่จะดุนทุกอย่างไม่ได้นะ คืออย่างน้อยๆก็เออแสดงผล ให้เนี่ย ให้ปืนหมัดเพชรเขาแสดงผลบ้าง เมื่อกี้เราทอยผ่าน มันแสดงผลที่เอ้ามัวแต่มัวแต่ลำไห้ลืมทอยเลย แล้วพื้นที่ก็มีมากมาย ทำไมทำไมลงแต่พื้นที่พิเศษ ไปไกลๆเธอไปไกลๆ เราทอยเบิ้ลกี่ครั้ง ทอยเบิ้ลหลายครั้งนะ ชาร์จเท่าไหร่ชาร์จสอง แล้วเนี่ยหมวกไล่กา มันจะไม่เหมาะกับพี่แจวอนได้ยังไง
สิบสอง
พูดเลยจังหวะนี้ ถ้าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่แสดงผลขิดนะ ขิดเลย เรายังเหลือการป้องกันหนึ่งครั้ง เขาจะทอยเบิ้ลไหม บัตรเชิญเหรอ สิบสองอีกเหรอ แล้วเธอดูนะ บิดกิตทอยเบิ้ลสองครั้ง ชาร์จฉันไม่ขยับ ไม่ขยับไม่เท่าไหร่เนี่ย การป้องกัน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่แสดงผลหน่อยเหรอ ฮะ แสดงผลหน่อยก็ได้ เจ้าแม่เกมไม่อวยจะกลับมาจังหวะนี้เหรอ มันไม่ได้ เกินไป กูเลย อย่าไปกลัว เราต้องสู้สุดใจเพื่อพี่แจวอน อธิษฐานในใจ
สิบเอ็ด
โอเค สิบเอ็ด
สร้างแลนด์มาร์ค
อย่าได้การ์ดเคลื่อนย้ายนะ อย่า โอเค ถ้าได้การ์ดเคลื่อนย้ายเมื่อกี้ขิดนะ ขิดเลยนะ กดคู่ไปเลย สิบสอง แล้วจังหวะนี้
สองสร้างแลนด์มาร์ค
ชนะไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
พี่แจวอนมันต้องสู้กับอะไรแบบนี้จริงๆเธอ เวลาเล่นมันต้องลุ้น จากใจเมนพี่แจวอนนะ หยิบพี่แจวอนมาเล่นทีไร เหนื่อยทุกที จี้เครื่องรางมีหมวกอาร์คชิล เกาะลอยฟ้าเนรเทศ โดนไดเมนชั่น ไล่การระเบิด เขาไม่มีกันวิกนะ แต่ว่าเขามีเนรเทศ ถ้าเราอยากจะเคลื่อนย้ายง่ายๆ ต้องสาบให้ได้
สอง
แต่มันก็ยากนะ จังหวะเนี้ยต้องมาลุ้นว่า ถ้าทอยหน้าหลังติด แล้วเราทอย แต้มเต่าลูกที่สาม มันจะสร้างเมืองให้เราไหม เพื่อใช้โจมตีด้วยการเตะ ทอยหน้าหลังไม่แสดงผลแต่ก็โอเคไม่เป็นไร เขาอยู่ข้างหน้าสิบสองเลย
สิบสอง
หกนะ
สร้างแลนด์มาร์คตกพื้นที่พิเศษ
คืออยากจะสาบอะเธอฉันอยากจะสาบพี่ไก่ทอง คิดว่าจะสาบได้ไหม พื้นที่พี่เขาอะ คือมันแกงนะ ฉันพูดเลยมันแกง คือเมื่อกี้เนี้ยถ้าเราสร้างปุ๊บ พื้นที่แสดงผลแล้วเราเคลื่อนย้ายไปสร้างพื้นที่แสดงผลอีกทีหนึ่ง เขาจบวิกได้เลยพี่แจวอนเนี่ย แต่ปัญหาคือไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
สาบไหม การสาบเริ่มต้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะเธอ คือเมื่อกี้ถ้าฉันอยากจะชนะแบบง่ายๆ ให้ทอยไปข้างหน้า แต่คืออยากจะสาบให้พวกเธอเห็นว่า สาบเริ่มต้น เจ็ดสิบ
ตาฉันแล้ว
มันดีนะ คือมันทอยผ่านปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะแสดงผลค่อนข้างสูง เกมนี้ทอย สิบสอง ไปเลย และที่สำคัญ เมื่อเรากดขี้คู่มันเติบโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุมเต่ามันค่อนข้างที่จะแม่นขึ้นมากๆเลยนะ เหมาะกับพี่แจวอนจริงนะเนี่ย เกมนี้เอามาเล่นกับเกตาที่เครื่องรางก็จะมีเกาะลอยฟ้าหลุมดำ บัตรเชิญดอบ โดนไดเมนชั่นเพชร หมวกไล่กาไทเท
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เอาล่ะ เกมนี้มาเจอกับเอริน พี่ไก่ทองยอมลา
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สอง
เมล็ดลายเกมเศรษฐี
ก็น่าจะได้โชว์การสาบพี่ไก่ทอง แต่พอยอมลาก้าวเท้าปุ๊บน่าจะขิด เกมนี้ภาษีการชนะอยู่ที่เอรินนะ เอรินเขามี จี้เครื่องราง อ่ะ ไม่แน่น
สอง
เท่าไหร่แต่เขาเป็นคอร์ส
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็น่าจะยากอ่ะ มีรองเท้าดอกทาสี โดนไดเมนชั่น เกาะลอยฟ้าหลุมดำ สุดท้ายหมวกโจมตี พี่ไก่ทอง
สร้างแลนด์มาร์ค
อันตรายนะเนี่ย ไทเทลิมิเต็ดเดท เกาะลอยฟ้าเนรเทศ เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้ากุหลาบ โดนไดเมนชั่นเพชร ยอมลามีรองเท้ากักขังยูนิคอร์น บัตรเชิญโล่ ไทเทเดส สุดท้ายเกาะลอยฟ้าหลุมดำ ต้องสร้างโล่สองชั้นให้ได้ ฉันมีเมืองบ้างยังเนี่ย ที่ใช้โจมตีเนี่ย มีหนึ่งหลัง เอาไง สิบสองถอยหลังได้ไหม เสี่ยงแบบแกล้ง
สิบสอง
ๆ มาลุ้นกันว่าเรา จะสาบพี่เขาได้ไหม
ตกพื้นที่พิเศษ
ต่อให้มีโดนไดเมนชั่นเพชร มันก็มีโอกาสนะเธอที่จะไม่แสดงผล การสาบอะมันถือว่าเป็นเอฟเฟกต์อันตรายที่ปั่นป่วนเหมือนกันนะ
เย้
เหาะ อย่า ขอร้อง อย่าเจอฝันร้ายได้ไหม
ใช้
ต้องยอมเสียการ์ดเหรอ เพื่อโจมตีพี่ไก่ทองเลยนะเนี่ย เอาจริง พอโดนสาปปุ๊บ มีโอกาสที่จะเป๋เหมือนกันนะ ความสามารถ เจ้าแม่เก็บไม่อวยตัวจริงอยู่นี่เธอ พี่ไก่ทองป้องกัน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่แสดงผล ของจริง ของแท้ต้องพี่ไก่ทองคนนี้เลย
เจ็ด
คุณพระ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การทะลุของฉันเมื่อกี้ อายนะ อายพี่ไก่ทองเลยนะ เสี่ยงวัดใจแล้วกัน สร้างๆเธอ แล้วคือการยิงระเบิดคือฉ่ำ
โปรดเลือกพื้นที่
ต่อให้เรารอดจากยอมลา ก็มีโอกาสขิดจากเอลิน ขอบคุณลูน ขอบคุณลูนของ
สร้างแลนด์
เอลิน ที่ช่วยยื้อชีวิตให้เปาะหนึ่ง แต่พื้นที่ปรโลกมันรอดยากนะ เมื่อกี้ถ้าเขาเคลื่อนย้ายอะขิดแน่ๆ ต่อให้ไม่เคลื่อนย้ายแค่เนี้ยก็ขิด แต่ไม่เป็นไรเธอ โชว์การสาปไปละ มันรอดยาก จะเรียกด้วยนะ ดูจากสถานการณ์ มาเบิลที่เราได้มา มีปาฏิหาริย์โอกาสรอดอยู่ เจอตัดไฟ รัวๆเลย รอด จากยอมลาได้อยู่นะ แต่เอรินเนี่ยยาก เธอ เอรินช่วยชีวิตฉันไว้นะเนี่ย แต่เดี๋ยวเอรินเขาก็จะมาเก็บหมดตี้ เราจะได้สาบเอรินบ้างไหม
Double สองสร้างแลนด์
ไม่มีการป้องกันอะไรแล้วนะ ถ้าเจอแมงกะพรุน รอดยากอะ พูดคำเนี้ย แต่เราก็ยังรอดมาได้ มีใครมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอีกไหม มีสามสิบ ส่วนยอมลายอมลาออโต้ ยอมลาไม่มี แต่เขามีโล่สองชั้น มีโอกาสที่จะสลายได้อยู่ ตอนนี้ปัญหาคือ เน้นการสาบน่าจะไม่รอด ต้องเปลี่ยนแผนเน้นโจมตี หมวกเนี้ยฉันว่าเดทเนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยนะ เพราะว่าการทอยของเดท มันไม่ได้วาร์ปไง ขอทอยสิบละกันเบิ้ลไหม โอเคเบิ้ล ต้องโจมตีอ่ะ เอดินเลยจังหวะนี้
พิเศษ
วางหลุมดำใต้เท้าก่อนนะ เปิดโอลิมปิกไม่แสดงผล
ตกพื้นที่พิเศษ
หรือเราจะจบวิก เชิญค่ะ เอรินเธอ เอามีโอกาสเกมพลิกเหมือนกันนะ
เย้
ป้ายสีเหรอ แล้วเกาะลอยฟ้าคือไม่แสดงผล ขอกดคู่เสี่ยงทอยสิบ
สิบ สร้างแลนด์
ถ้าสร้างแลน แล้วแลนไม่ โอ้โหเจอแมงกะพรุนเหรอ เพิ่งเห็นว่าเขาวางแมงกะพรุนดัก โล่ยอมลาบัง
โปรดเลือกพื้นที่
โดนฝันลายไหมเนี่ย คือเมื่อกี้เสี่ยงจะแบบทอยสาบยอมลาไง เกมเปลี่ยนนะเนี่ย ยอมลาอาจจะเก็บหมดตี้ เกมพลิกไปพลิกมา ลุ้นระทึกของจริง โอ้โหนี่แมงกะพรุนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เป็นคอร์สยิงระเบิดเหรอ ไม่น่ารอดจังหวะเนี้ย ฉัน โอ้โห ไปเก็บเอรินเธอ แมงกะพรุนอยู่ข้างหน้า
ห้า
ถอยหลัง ก็ยากอยู่ดี ใครจะโดนเรียก การป้องกันหมดนะ สถานการณ์คือฉันต้องรอดจังหวะนี้ให้ได้ เอรินน่าจะขิด โอเค แมงกะพรุนหายปลอดภัยแล้วหนึ่ง การโจมตีของเราหนักหน่วง แต่จะได้โจมตีไหม เกาะลอยฟ้าไม่แสดงผลอีกอะกดขี้คู่เพิ่มความแม่นยำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอย สิบสอง
สอง
กลัวโดนยิงระเบิด ยอมลาการป้องกันยังอยู่ครบนะ โล่เอ่ย หมวกเอ่ย
สร้างแลนด์มาร์ค โปรดเลือกพื้นที่
อาจจะวางหลุมดำผิดที่ ขอทอยสอง
พื้นที่พิเศษ
แต่ทอยสองเป็นเมืองยอมลาก็กลัวออกสี่อีก
โปรดเลือกพื้นที่
คืออยากจะสาบไง ถ้าเราสาบได้ การป้องกันไร้ผลนะ แต่ไม่ใช่เป็นเมืองคู่อีก
ตาฉันแล้ว
วัดใจเสี่ยงสาบเลยไหม เราทอยเบิ้ลหนึ่งครั้งใช่ไหม ลองเสี่ยงสิบสองอีกครั้งหนึ่ง ไดเมนชั่นแสดงผลเธออย่าไปกลัว อยากสาบอะ มาดูสิว่าจะสาบไหม แต่สาบแล้วสร้างแลนไม่แสดงผลคิดเหมือนกันนะ แต่ดีที่จบวิ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
วิการสาบมันป่วนนะเธอเจ็ดสิบอะ ถ้าไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย มีโอกาสที่จะเจอสาบครั้งแรกสูงมาก อย่างน้อยๆก็มันช่วยสลายโล่ได้อะถ้ามีกำลังทรัพย์แนะนำให้ตามหา มันป่วน เอาไปเล่นได้กับหลายตัว อย่างที่ฉันเอามาเล่นกับพี่แจวอนกับเกต้าแบบเนี้ย มันก็ได้เธอ เล่นกับเดท ไนกี้ เอริน ยอมลา พี่ไก่ทอง คีมุนก็ได้เนี่ย ถ้าใครยังเล่นอยู่ มันเอาไปเล่นได้หลายตัวจริงๆ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจี้นะ คุ้มค่ากับเพชรที่เสียไป คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ